ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Rewards Dongbao นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็ผมถอนไปเมื่อวันจันทร์นะครับ วันนี้วันที่ หาเงินเข้านะครับ ก็คือวันพฤหัสนะใช้เวลา 4 วันนะครับ เงินก็เข้าไปที่เรียบร้อย ในส่วนของสลิปนะครับ ผมขอเปิดในส่วนของ ไลน์นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ พอดีผมใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็ส่งไลน์ไว้ ตัวนี้เนี่ยก็เข้ามา 100 บาทนะครับ มันจะขึ้นว่า Cash in App นะครับ เข้ามาช่วง 13:31 น.นะครับ ก็เข้าตามนี้เลยวันที่ 28 นะครับ ก็ตามนี้เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ก็เข้าจะเป็นแบบนี้นะครับโอเค ในส่วนของแอปนี้เนี่ย การหาคะแนนนะครับ ส่วนใหญ่ ผมจะรับทุกชั่วโมงนะครับ มันจะมีให้รับนะ ก็คือตัวนี้นะครับรับทุกชั่วโมง มีกล่อง 3 ชั่วโมงรับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มีอ่านนวนิยายนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่านประมาณ 2 ชั่วโมงนะ อันนี้ผมจะใช้ auto click นะครับคลิกเข้าไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันอ่านระยะอ่านวันนี้ก็คือ 1 ชั่วโมง 32 นาทีนะครับเดี๋ยวผมให้เข้าดูนะ <coughs> คะแนนตัวนี้เนี่ยมันจำกัดวันละ 10,000 คะแนนนะครับ ถามว่า คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็คือ 33 สตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มันจะมี รับนะครับหมุนวงล้อก็คือตัวนี้นะครับหมุนวงล้อแล้วก็มีแบบทดสอบนะครับเนี่ย อันนี้ 6 ชั่วโมงรับตอบได้ 1 ครั้ง วันหนึ่งผมจะตอบอยู่ประมาณ 3 ครั้งนะครับ 3 รอบ ตัวนี้เนี่ย 2,000 คะแนน มันมีดูวิดีโอคูณ2ก็จะได้เป็น 2 เท่านะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวในส่วนของการรับคะแนนมาดูวันนี้นะครับ ผมได้ตอนนี้ก็คือ 46,000 ละ โดยปกติผมจะได้คะแนนขั้นต่ำที่ผมได้แต่ละวันก็คือ 50,000 ถึง 70,000 คะแนนนะครับ บางวันก็ 60,000 กว่าคะแนนนะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมหมุนวงล้อก่อน กดไป อันนี้ผมก็จะกดรีไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีคะแนนตรงนี้นะครับเนี่ยคะแนน 400 คะแนน 800 คะแนน แล้วก็ 16,000 คะแนน400 คะแนนเนี่ยก็เท่ากับ 1 สตางค์กว่านะครับ ส่วน 800 คะแนนเนี่ยก็ 2 สตางค์กว่า 16,000 คะแนนเนี่ยก็ ประมาณ 50 สตางค์นะครับ50 กว่าสตางค์นะ เกือบ 60 สตางค์นะครับ ประมาณนี้ ถ้าผมได้วันหนึ่ง 60,000 กว่าคะแนนเนี่ย ก็เท่ากับผมได้วันละ 2 บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำ100 ก็ประมาณนี้ ถ้าถอนขั้นต่ำ100เนี่ย เราใช้เวลาประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับในการถอนนะ หรือคิดเป็นวันเนี่ย เอาเต็มๆก็ประมาณ 50 วันนะครับ หรืออาจจะได้เร็วกว่านั้นนะครับ รอบนี้ผมใช้เวลา 40 วันนะครับ ในส่วนของการถอนที่ถอนเข้าไปนะครับ คะแนนขึ้นมานิดเดียวนะครับ 48,000 นะครับมาดูในส่วนของการถอนนะ การถ่ายถอน กดไป การถ่ายถอนอัตราการแลกนะครับ อันนี้ ก็ตามเวลานะครับเนี่ยวันที่ 28 อันนี้มันจะบอกเวลาที่เข้านะครับ ที่จ่ายล่าสุดก็คือวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับเนี่ยเวลาบ่ายโมง 31 นาทีนะครับ หรือว่าดูในส่วนของ สลิปนะครับที่ผมส่งในแชทของผมเองนะครับเนี่ย 13.31 นะครับ วันที่ 18 100 บาทจาก Cashin App นะครับ ก็ตามนี้เลย เวลาเดียวกันนะครับ ก็เรียบร้อยก็จ่ายดีนะครับ ในส่วนของการถอนอันนี้มันจะมีคะแนนของเราแต่ละวันนะครับ ว่าเราได้จากอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้มีเช็คอินประจำวัน อันนี้ได้จากคะแนนจากเพื่อนนะครับ ถามว่าได้เยอะไหมได้392 คะแนนก็คิดเป็นเงินก็91สต 9 เอ้ย1สตางค์นะครับประมาณนี้1สตางค์ ก็ประมาณนี้อันนี้คือที่ผมรับคะแนนด้วยตัวเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เรารับ มีทำแบบทดสอบ9 นาฬิกา 15 นาฬิกานะครับ อันนี้ดูวิดีโอคูณ2ก็รับไปนะ ก็จะมี ตามนี้นะครับ อันนี้จากที่ผมรับ ดูวิดีโอนะครับ ก็คือรับเช็คอินทุกชั่วโมง ตัวนี้ได้14,000 กว่าคะแนนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ 50 สตางค์เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอน100ถึง500นะครับ30,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็ตามนี้ ก็ถอนเข้ามี True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแต่ถ้า ให้ผมแนะนำนะครับ เติมเข้า True Wallet น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่านข่าวถามว่าผมอ่านไหมผมไม่ได้อ่านนะ ตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้อ่านข่าว อันนี้ผมขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดให้ดู คือระยะเวลาที่ผมถอน รอบก่อนก็คือ วันที่15 มิถุนายนนะครับที่มันจ่ายนะนับเฉพาะวันที่มันจ่าย ตัวนี้เนี่ย ก็คือตั้งแต่ 15 ตอนนี้เนี่ยวันที่ 28 นะครับ ก็คิดระยะเวลาก็ 1 เดือนครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ แปลว่ามันก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราเล่นไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมหลังจากที่ผมถอนไปวันจันทร์นะครับ วันนี้วันพฤหัส ก็ผ่านมา 4 วันนะครับ อันนี้ผมได้มา 8 บาทกับ 12 สตางค์นะครับ หรือคิดเป็นคิดคะแนนเนี่ยก็ 243,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลย ก็อดทนเล่นไปเรื่อยนะครับ มันก็ยังจ่ายดีอยู่นะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้คะแนนจากเพื่อนเนี่ยถามว่ามันช่วยได้เยอะไหมมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ มันมีเงื่อนไขในส่วนของการเชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนสมัครต่อเนี่ย สมัครต่อลิงก์ผมจะได้60,000 คะแนน หรือคิดเป็นเงินเนี่ยก็ 2 บาทนะครับ แต่เพื่อน ทำภารกิจนะครับ อ่านข่าว3 วันติดต่อกันผมจะได้อีก 120,000 คะแนน หรือคิดเป็นเงินก็ 4 บาท หรือก็ อ่านข่าวติดต่อกันก็คือ 7 วันถึงจะได้อีก 120,000 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลย ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะขึ้นโชว์นะครับว่าเพื่อนๆทำภารกิจอันไหนเสร็จบ้าง ก็มี รอบล่าสุดนะครับวันที่ 25 นะ ที่มีเพื่อนๆสมัครต่อผม 1 คนนะครับ อันนี้เขาทำภารกิจแค่ สมัครลิงก์ผมก็ได้ 60,000 คะแนนนะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินก็ 2 บาท ก็มีแค่นั้นนะครับ โบนัสที่2เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอ่านกันหรอก เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอ่านข่าวนะครับ ผมจะเน้นแค่หมุนวงล้อรับทุกชั่วโมง ทำภารกิจตัวนี้นะครับรับ โบนัสแบบทดสอบก็ตามนี้ โอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ